Sponsored by EA ฮัลโหลมีใครคิดถึงครอบครัวนานะ ไข่หวานซูชิ ปอนปอนแซลมอนแล้วก็ไข่จุ้งบ้างเอ่ย วันนี้เรากลับมาเล่นภาคสัตว์เลี้ยงนานะกับเพื่อนสี่ขาเป็นตอนพิเศษค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปเล่นเนี่ย พี่ก็มีกิจกรรมแจกของรางวัลมาอีกแล้วค่ะได้รับสปอนเซอร์จาก EA อีกแล้ว เนื่องด้วยเดือนนี้เป็นเดือนแรกของปี ถึงเวลาที่เราจะนำความสุขมาสู่ครอบครัวแล้ว มาเลือกสัตว์เลี้ยงที่คุณชื่นชอบใน The Sims 4กันเถอะ แล้วสัตว์เลี้ยงชนิดไหนกันนะ ที่คุณอยากจะเลี้ยงในปีใหม่นี้ รอบนี้ก็แจกไปเลย 30 ท่านนะคะ ก็ผู้โชคดีจะได้รับแพ็คเสริมนะคะจำนวน 4 แพ็คเนาะ ก็จะมีภาค Cats and Dog My First Pet Stuff Fitness Stuff แล้วก็ Moschino Stuff ค่ะ เงื่อนไขง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่แต่งซิมของเรานะคะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราพร้อมทั้งเล่าเรื่องราวว่าทำไมถึงเลือกสัตว์ชนิดนั้นค่ะสำหรับใครที่ไม่มีแพ็คเสริมสัตว์เลี้ยงใช่ไหม ก็สามารถ นำรูปสัตว์เลี้ยงของตัวเองนะคะนำมาตัดต่อกับภาพซิมอะไรอย่างนี้ หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้เลี้ยงสัตว์ แต่ว่าอยากเลี้ยงสัตว์ชนิดไหนก็หารูปสัตว์ชนิดนั้นๆนะคะนำมาตัดต่อเข้ากับรูปซิมนะคะ หรือว่าสามารถ create นะคะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองได้เลยค่ะก็ประมาณนี้นะคะ อ่านเพิ่มเติมได้ที่เพจรินเดเระนะคะ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วย ถ้าเกิดมียอดไลค์ยอดแชร์เยอะๆ แล้วก็คนร่วมสนุกเยอะๆเนี่ย EA เขาก็จะได้สปอนเซอร์แจกให้กับแฟนๆต่อเรื่อยๆ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพักตากอากาศของนานะนะคะ ในเมืองน้องหมานี่เองค่ะ ข้างหลังก็จะมีปลาคารอยู่ด้วยเนี่ยโอเค เราไปดูนานะดีกว่าเพื่อนๆยังจำนานะได้ใช่ไหม นานะกำลังนั่งมองอะไรอะมองปอนปอนอะเปล่าอะปอนปอนกำลังกระโดดลงไป สวัสดีค่ะจำปอนปอนได้ไหมคะ ปอนปอนกระดิกหาง นานะพูดอะไรหรอ โอ้วันนี้ปอนปอนได้ออกคลิป YouTube หลังจากที่ไม่ได้ออกมา4 ปีนะ โห ผ่านมา 3-4 ปีแล้วนะคะเนี่ยเอ้ยน่ารักจังเลยอะ แล้วก็แฟนของปอนปอนนะคะ ไข่หวาน ทำไมไข่หวานไม่อาบน้ำอะซูชิ ทุกคนซูชิเป็นอะไรอะซูชิไม่สบายดูสิซูชิดาวขึ้นตรงหัวนะแล้วตัวต่อไปนะคะ ไข่กุ้งค่ะ ลูกชายของปอนปอนกับไข่หวานนะคะ คุณลุงซูชิเป็นอะไรอะครับโอ้ยเอาไงดีเราต้องเรียกรักษานะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องไปที่คลินิกค่ะ เพราะว่านานะเนี่ยเป็นสัตวแพทย์นะคะ ส่วนตัวต่อไปนะคะแซลมอนหรือว่าแมวชอนนั่นเองโอ้ยน้องน่ารักตะมุตะมีที่สุดเลย อันนี้เราจะให้นานะตรวจนะคะว่าซูชิเป็นอะไรน่ะดาวหมุนติ้ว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 เลยก่อนอื่นนะคะ เราตรวจโรคปากก่อนนะคะ เพราะว่าซูชิเนี่ยมีน้ำลายไหลย้อย โอ้ไหนขอดูปากหน่อยสิเอาปาก คอซูชิเป็นน้อง น้ำลายไหลแบบควบคุมไม่ได้ หัวใจเต้นช้า แล้วก็หูติดเชื้อค่ะ โอเค วินิจฉัยได้มา3โรคเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวฉีดยาให้จิ๊ก ซูชิหายดีแล้ว โอเค รักษาการป่วยได้แล้วนะคะนะเป็นสัตวแพทย์ที่เก่งมากๆเลย เดี๋ยวเราจะแต่งห้องนี้เป็นห้องหมานะคะ เนื่องจากว่าบ้านพักตากอากาศหลังนี้นะคะ ไม่มีห้องหมาเลย เดี๋ยวเราจะกรอง item เป็นภาค Cats and Dog นะคะ แล้วก็ My First Pet นะคะ <laughs> โอเค จะได้แบบว่าหาของง่ายเนาะ ตรงนี้เป็นที่เล่นของน้องแมวนะคะ โอเค ก็จะมีที่ฝนเล็บแล้วก็มีนกด้วยนะคะ ไว้น้องเล่น อันนี้เป็นขาว โทนสีขาวสีฟ้าเนี่ยค่ะ เหมือนกับภาพ ทางด้านหลังค่ะ อันนี้ ไว้ตรงนี้ดีไหม อันนี้ซื้อที่นอนนะคะ อันเล็กไว้ให้ด้วย โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวขยับนิดนึง จะได้มีพื้นที่นะคะ น้องหมาน้องแมวก็นอนได้ค่ะ โอเค ที่นอนนะคะ แล้วก็ซื้อที่นอนอีก อันนี้เป็นแบบที่แบบโหลดมา น่ารักดี เป็นรูปส้มอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค มีที่นอนเยอะเลย ขยับภาพไปนิดนึง จริงๆก็ ไม่อยากเอาภาพพวกภาพวิวอะไรอย่างนี้ออกนะคะ พรมตรงนี้หายไป ไม่ว่าจะแต่งบ้านไหนก็จะต้องมีโต๊ะนี้นะคะ เลี้ยงปลาหางนกยูงนู่นนี่นั่น ซูชิเองก็ชอบฮะ <laughs> ซูชิก็ชอบเหรอ ตรงนี้เราเลี้ยง แฮมสเตอร์ด้วยดีกว่า โอเค ซูชิ <laughs> นึกว่าจะทับซูชิไปแล้ว อันนี้แบบ วัดความสูงของน้องหมาละคะ <laughs> จริงๆจะเป็นความสูงของเด็กนะคะ ก็มีหลายแบบเลย มีแมว มีหมา ยีราฟ เป็นพวกสัตว์อะไรอย่างนี้นะคะ เราเลือกเป็น น้องหมา น้องแมว แล้วก็แฮมสเตอร์นะคะ เพราะเราเลี้ยงทั้งหมาทั้งแมว แล้วก็แฮมสเตอร์ค่ะ นี่ไงเจ้าหนูแฮมสเตอร์ ทุกคนอันนี้คือแบบ Tom and Jerry หนูนะคะ เราเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ แล้วก็เลี้ยงหนูเจอรี่ด้วยนี่ เอาไว้ตรงนี้แหละ ประมาณนี้ มันก็จะออกมาวิ่งอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ โอเค รอยเท้านะคะ รอยเท้าน้องหมา น้องแมวค่ะ นี่เราจะเหมือนแบบทางเข้าแล้วก็ทางออก แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ของน้องแมวค่ะ กระบะทรายขาดไม่ได้เลยนะคะ พวกของเล่นนะคะ โอเค แล้วก็ซื้อ ประมาณนี้ ลูกบอลนะคะ สีส้ม ลูกบอลสี นี่ โอเค แล้วก็พวกของเล่นด้วยนะคะ อันนี้เป็นของเล่น น้องหมาน้องแมวก็จะมาเก็บไว้ตรงนี้โชตะมาที่บ้านนะคะ นานะคิดถึงจังเลยอ่ะ จะอยู่ที่นี่อีกนานไหม ก็มาพักผ่อนด้วยกันสิ ว่าแต่ฮานะอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวฮานะก็ตามมา ทำไมโชตะอึดอัดคะ คิดถึง นานะละสิ แมวฉันก็คิดถึงโชตะเหมือนกันนะ โอ้ยน้องตัวเล็กนิดเดียวตัวเท่ารองเท้านะนะ <laughs> ทุกคน ไข่จงนอนอาบแดดนะคะ อาซูชิมาดู เฮ้ตายหรือเปล่าอ่ะ ไข่กุ้งตายหรือเปล่า เดินสิไข่กุ้งอย่าเพิ่งตาย โอ้ยอยากลงไปเล่นน้ำกับน้องหมาจังเลย โอเค ให้ซูชิไปคาบลูกบอลนะคะ ไปคาบในน้ำเนี่ยแหละ โอ้ซูชิกระโดดลงไปแล้วอ่ะ มาคาบลูกบอล อันนี้ก็แล้วทำไมมีแต่ให้ซูชิไปคาบอ่ะ อ๋อแล้วสอนแค่ซูชิเหรอคะ สอนให้ไปคาบบอล ยังไม่สอนตัวอื่นๆเลย <laughs> โอ้ยเปียกสะบัดสะบอมเลย เช็ดถูเช็ดถู ปอนปอนนอนนะคะ ไข่หวานจองตรงนี้ครับยังไม่อาบน้ำให้ไข่หวานเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวอาบน้ำให้ไข่หวานด้วย สกปรก เราควรที่จะติน้องนะคะ เอา ยังไงเนี่ยอาบน้ำให้ไข่หวาน ไข่หวานมาเลยเดี๋ยวนานะอาบให้ ไข่หวานปวดฉี่ ไข่หวานปวดฉี่ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวอาบน้ำก่อนนะ เร็ว เจ้าฮอทดอก <laughs> อ่ะ มา โอเคค่ะ ก็ปอนปอนก็มา เอ้า อะไรอ่ะ แซลมอนก็มา แซลมอน โอ้ย แซลมอนใช้กระบอกทรายค่ะทุกคน อี แซลมอนฉี่ แล้วก็กลบนะคะ กลิ่นละไม้คล้ายกับสกังการอยู่ใกล้สัตว์เลี้ยงที่โดนสกังกัดมา อยู่ใกล้กับ ไข่หวานเหรอ โอเค จะได้อาบน้ำไหมคะเนี่ย นี่อาบน้ำให้ไข่หวานนะคะ ไม่ปอกขนเลย โอ้ ไข่หวานสะบัด โถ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  แล้วก็จะหาแฟนให้กับซูชิค่ะ ทุกคนจำน้องลิ้นจี่ได้ไหม คือตอนนั้นน่ะพี่เรนพยายามให้ซูชิเนี่ยผสมพันธุ์กับลิ้นจี่นะคะ แต่ว่าน้องลิ้นจี่ไม่ชอบซูชิค่ะ พี่เรนเลยว่าจะซื้อหมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ โอเค รอบนี้นะคะ พี่เรนจะ ซื้อพันธุ์อลาสกันนะคะ นี่ ก็เป็นพันธุ์ที่คล้ายๆกับไซบีเรียนนะคะ แต่ว่าน้องก็จะขนฟูกว่าแล้วก็ตัวใหญ่กว่านะคะ ในเดอะซิมมี3สี โอเค เราจะเลือกสีนี้นะคะ อุปนิสัยที่เขาส่งมาให้คือชอบผจญภัยนะคะ พี่จะเลือก ชอบผจญภัยแล้วก็ขนดกดีกว่า เพราะว่าขนหนา แล้วก็เป็นมิตรนะคะ น่ารัก <laughs> ไม่ต้องแต่งสีเพิ่มเลยเอาสีนี้แหละ ให้มาเป็นแฟนซูชินะคะ จะตั้งชื่อน้องว่า น้องทาโกะค่ะ ทาโกยากินั่นเอง นี่ไงน้องลิ้นจี <laughs> น้องทาโกะมาแล้วทุกคนฝนตกอ่ะแนะนำตัวแบบเป็นมิตรที่สุดในโลกเลยนะคะ มีนิสัยรักสัตว์มาเร็วมาหาน้องทาโกะตัวใหญ่จังเลย สวัสดีจ้าทาโกะน่ารักจังเลย ไหนฮานะเนี่ยฮานะไม่มาด้วยเหรอ นี่แฟนน้องซูชิ <laughs> โอ้ยเล่นเล่นสนุกกัน <laughs> โอ้ my god ตายแล้วค่ะทุกคนพี่ลินลืมเติมอาหารให้ ฮานะมาเติมอาหารให้น้องหมาก่อน ต้องเวลาเป็น3ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าสุนัขเราเยอะนะคะสัตว์เลี้ยงเรา โอเค ซูชิหิวนั่นเอง อ๋อขู่ไข่หวาน ไม่ต้องมาแย่งนะ อะไรอ่ะ เติมเติมเติมชามสัตว์เลี้ยง ตายแล้วหิวกันหมดเลย อ่ะไม่ทันไม่ทันแล้วเนี่ย ไข่จุ้งไข่จุ้งกับแซลมอนนะคะ ส่งเสริมให้ผสมพันธุ์กับทาโกจังนะคะ เฮ้ยเมื่อกี้มีหมาป่วยด้วยอะที่เห็นอะตัวเมีย น้องฮานาลูกสาวของ นานะนะคะเดี๋ยวนี่คือโอ้ซูชินอนตรงนี้เลยเหรออะไรรอบนี้จะสำเร็จหรือเปล่า เรามาดูกันนะคะซูชิเองก็อยากผสมพันธุ์นะ แต่ทาโกะจะยอมหรือเปล่านี่สิเชอะไม่ยอมหรอกนะ เฮ้ยอาจจะ รอบนี้ก็ไม่สำเร็จนะคะ น้องขู่อ่ะน้องไม่อยากให้ผสมพันธุ์โอเคงั้นต้องแอร์แล้วแหละทุกคน เดี๋ยวไว้ค่อยนำน้องออกแล้วกันให้น้อง สนิทชิดเชื้อกับซูชิก่อนนะคะ เล่นกับแฮมสเตอร์ดีกว่านี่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 น่ายักษ์น่ายักษ์รอบที่ 1,000 นะคะ เฮ้ยในที่สุดทุกคนค่ะ ผสมพันธุ์ได้แล้ว เย้ รอทาโกะคลอดเลยนะคะอ่ะไข่หวานแอบหนีออกจากบ้าน ไข่หวานมาเที่ยวตรงที่หาดนะคะตรงทะเลไม่ทำอะไรตรงนี้อ่ะ โอ้ คุณลุงซูชิไม่อยู่แล้วไข่จุ้งจะกินให้หมดเลย บอกเลยนะถิ่นข้าใครอย่าแตะตรงนี้มันของไข่จุ้งคนเดียวเท่านั้นแหละ โอ้โหน้องยึดเรานะคะยึดอาหาร น้องไม่ให้ใครมาแตะเลยนะ ดูดิเฝ้าอาหารตลอดเลยอ่ะคุณลุงซูชิมาเหรอ บอกเลยนะ ถ้าจะกินอาหารมื้อเนี่ยข้ามศพไข่จุ้งไปก่อน โอ้โห ซูชิ ไปดูขนาดเนี้ยดูขู่สิคะขู่สิคะ ขู่ไข่จุ้งเหรอ ปกติไซบีเรียนจะไม่ขู่เดียว ติงตองก็สงสัยคงหิวจัดละมั้งไข่จุงตัวฉันวิ่งหนีไปแล้ว ไปขู่น้องทำไมอ่ะไซบีเรียนขี้เล่นจะตายแต่เรื่องอาหารนี่ไม่ยอมเลยเหรอดีด้วยทาโกะกำลังตั้งท้องนะคะ ไข่หวานกินหมดแล้วขอกินหน่อยสิปันปัน นี่ มันปอนไม่ให้หรอกนะกินหมดแล้วจะมาเอาของปันปันได้ไงโอ้ไปก็ได้กลัวเมียนะคะหมาก็กลัวเมียเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> บอกเลยนะอันนี้อาหารของปันปอนแหละ โอ้กลับมาดูโอเคเรามาเติมอาหารนะคะอะไรอะกลัวหนูว้ายสองตัวทุกคน คนเอาออกดีไหมเนี่ย คนยังกลัวเลยอะถ้ากบจะคลอดแล้วเดี๋ยว save ก่อนไม่รู้วิธีนี้สำเร็จหรือเปล่านะคะย้ายน้องทาโกะไปอาจจะคลอดลูกแฝด2-3ก็ได้เนาะได้ลูกสุนัขตัวผู้นะคะเราจะตั้งชื่อว่าน้องตั้งชื่ออุนินะคะ <laughs> โอเคปึ๊บตัวผู้สองตัว ตั้งชื่ออีกตัวหนึ่งน้องซาบะนะคะปลาซาบะนี่เองโอ้ สามตัวเลยนะคะตัวผู้ทั้งหมดเลยอะเอาเป็นปูอัดนะคะโอ้โหแต่ละชื่อหิวเลยอาหารญี่ปุ่น ได้แฝดสามอ่ะทุกคนต้อนรับหน้าหนาวเลยนะคะโอ้ my god ไม่อยากจะเชื่อเลยอะเล่นคนนะไม่ได้แฝดสามเลยและน้องหมาคลอดแฝดสามนี่ตัวนี้เหมือนซูจิเลยเดี๋ยวเราไปเยี่ยมดาวซูจิดีกว่า <laughs> ไฮเย้าไฮเย้าตัวดำที่เหมือนซูชิชื่อปูอัดนะคะเอ้ยเล่นกับแม่ด้วยแล้วก็น้องอุนิกับน้องซาบะนะคะตัวขาวหมาหิมะก็เป็นลูกผสมระหว่างอลาสกันกับไซบีเรียนนะคะ <laughs> ซูชิรีบมาเร็วมาดูลูกแล้วซูชิ <laughs> add ซูชิเข้ามานะคะ <laughs> add ไป add มา เอ้ยหลานหลานไข่หวานมาด้วยอยากร่วมวงกับเขาด้วย <laughs> ไข่หวานรอกินดีด้วยนะโอเคค่ะทุกคนคะขอปิดคลิปกันไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมมาร่วมสนุกกิจกรรมนี้กันเยอะๆนะคะ